มันแบบ อะไรก็ไม่รู้อะ ดู
คลิปแรกคลิปแรก
คนเดียวดีกว่าอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ
ชื่อบูมนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่อง Doer Lover ค่ะ
Doer Lover โอเค
เอาใหม่เอาใหม่ไหม วันนี้นะคะ เราจะมาบอกเคล็ดลับการตั้งเป้าหมายที่ ครอบครัวของเราทำเป็นประจำ
ใช่ชีวิตหยกตอนไม่มีเป้าหมายเป็นไงบ้าง รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าใช้ชีวิตไปวันๆไม่รู้ว่า ควรทำอะไรดี เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมีคุณภาพ
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเราจะแนะนำด้วยวิธีที่มันจะบรรลุ เป้าหมายที่เราตั้งขึ้นมาเองเนี่ย ถ้าต้องทำยังไง ฉะนั้นอยู่กับเราจนจบคลิปหน่อยนะครับ ขอร้อง คลิปนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่พวกเราอยากทำด้วยกันมานานแล้วล่ะ จุดประสงค์ของการทำช่อง Doer ขึ้นมา เพื่อที่จะให้หลายๆ คนที่เขาอยากจะตั้งเป้าหมาย หรือว่ามีเป้าหมายอยู่แล้วเนี่ย มีแรงบันดาลใจ แล้วก็สามารถทำบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ สามารถแนะนำเราก็ได้เอาไว้คิด track เป้าหมายของพวกเราเองนี่แหละ เป้าหมายนั้นสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต
3อย่างหลักๆที่ใน ครอบครัวของเราเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ สำคัญที่จะทำให้ชีวิตเรามัน balance อย่างแรกเลย เราจะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อย่างที่สองเราจะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการเงิน อย่างที่สามก็คือเราจะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการ แบบเป็นแบบสุขภาพจิต เหมือนกับ
พอได้เป้าหมาย 3 อย่างเรารู้แล้วว่าเราจะควรตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับอะไร แล้วก็จะมาดูที่เป้าหมายระยะยาวระยะสั้นนะครับ เป้าหมายระยะสั้นมีไว้ทำให้เป้าหมายระยะยาวสำเร็จ ผมยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายระยะยาว 5 ปี ถ้าอยากจะทำให้เป้าหมายระยะ 5 ปีสำเร็จ เราก็ต้องตั้งเป้าหมายที่มันเล็กลง คือเป้าหมาย 1 ปี แล้วถ้าจะเล็กลงกว่า 1 ปีอีกเนี่ย ก็คือเป้าหมาย 1 เดือน เดือนนี้อยากจะทำอะไรสำเร็จ แล้วลงมาอีกก็คือ 1 อาทิตย์ เสร็จแล้ว 1 อาทิตย์นั้นเราก็จะเล็กลงมาได้เหลือ 1 วัน และถ้าเราทำ1วันสำเร็จ รับรองว่าเป้าหมาย 5 ปีของเราก็สำเร็จได้เช่นกัน ผมยกตัวอย่างเช่น บางครอบครัวมีเป้าหมายอยากจะซื้อบ้านภายใน 5 ปี ปีแรกมีเป้าหมายอยากจะเก็บเงินให้ได้ 500,000 เดือนแรกมีเป้าหมายอยากจะตั้งงบประมาณไม่มีค่าใช้จ่ายเกินนี้ เพื่อเขาจะควบคุมรายจ่ายของเขา เป้าหมายอาทิตย์อยากจะมีโอกาสศึกษาหาข้อมูลหารายได้จากอาชีพเสริม 3 อาชีพ เพื่อความเฉพาะเจาะจงของเป้าหมาย เป้าหมาย 1 วันเขามีเป้าหมายว่าอยากจะ ทักพี่คนหนึ่งไปที่เขามีความรู้ด้านธุรกิจไปขอคำแนะนำกับเขา เป็นเป้าหมายง่ายๆก็ได้ ที่ถ้าเราทำทุกๆวัน step ง่ายๆเนี่ยทำให้เป้าหมายระยะยาวของเราสำเร็จได้
อาจจะเหมือนกับสำนวนที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายใน1วัน
หรือวิธีกินช้างทั้งตัวคือต้องกินทีละคำ
เราต้องทำทีละนิดทีละนิดเพื่อจะบรรลุเป้าหมาย แล้วก็ชีวิตของเราจะมีศักยภาพดูดีจังเลย
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นคลิปแรกของเรา ถ้าอยากจะรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป เราจะบอกเป้าหมายของเราด้วยว่า ปีนี้เราจะมีอะไรอยากจะทำให้สำเร็จอ่ะ
อือฮึ
ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe
ติดตามครับ
ให้ด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็จริง ๆ แล้ววิธีการตั้งเป้าหมายมันมีมากกว่านี้ แต่ถ้าเราบอกหมดวันนี้เดี๋ยวไม่มีใครดูคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าเป้าหมายปีนี้ของเขา 2020 เขาเนี่ยคืออะไรบ้าง เพื่อแบ่งปันแล้วก็มาดูกันว่าใครได้จะทำสำเร็จไหมปีหน้า ขอบคุณมากครับ
ค่ะบ๊ายบาย